โอ้ยหนึ่งวันฉันแยกร่างได้ไหมลูกก็จะต้องเลี้ยงงานนางงามก็อยากไป
อาม่าบอกว่าลูกใครคนนั้นรับผิดชอบค่ะ
Missus Thailand World เวทีสำหรับสาวๆ ที่ผ่านการสมรสแล้ว เออ เอากระเตงกันไปเนี่ยแหละสามชีวิตแม่ลูกแฝดแต่งสวยแต่งหล่อเซ็ตผมก่อนเลยจ้ะ เด็กผู้ชายอะเนาะแค่เซ็ตผมก็ดูเนียบแล้วอะแต่ประเด็นคือมันต้องอยู่ตลอดทั้งวันนะ และไม่เอาขุยขาวๆด้วย
กระเตงแฝดตะลุยฟัดพาเด็กๆไปงานนางงามด้วย
มาถึงก็นี่เลยค่ะ Harbour Land เรียกว่าช่วยชีวิตเลยดีกว่า โอ้โห ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆอะดีใจมากที่งานเขาจัด Emporium Harbour Land อยู่ M Quartier เดินไปได้ แล้วมันมี Happy Care ไงคะ ฝากลูกได้เลยจ้ะ แม่ไม่ต้องเข้าไป แม่ซื้อเวลาให้ตัวเองได้ สาม ชั่วโมง เอารีบเลยแม่เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด และแล้วมันก็หมดเวลา สาม ชั่วโมงนั้นแล้วค่ะ ต้องไปรับลูก โอ้คิดถึงมาก่อนมาก่อนและเราก็กลับเข้างานอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้อาม่าอากงไม่รับฝากค่ะ เพราะเขามีคนมาซ่อมบ้านทำบ้าน เราก็เลยต้องหอบลูกกันมาแบบนี้นี่แหละ และก็มีคนแบตหมดแล้วหนึ่งค่ะ เอาขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถเลยจ้าทุกคนขึ้นเดี๋ยวนี้ ขับรถผ่าเมืองมา reunion เจอเพื่อนๆที่เรียนวิศวะธรรมศาสตร์นอตติงแฮมมาด้วยกัน มีลูกกันหมดแล้วไงเวลานัดเจอกันก็เลยต้องเจอที่แบบนี้เนี่ยแหละ
วันนี้เหนื่อยไหมครับ เหนื่อย แต่สนุกไหมครับ สนุก เอาอีกไหม เอา เอาอีกนะ สู้